โอ้ตื่น โอ้ ตื่น โอ้ฝักบัว โอ้ฝักบัว ชู หนาวหนาว
ทำทำไม ไม่เป็นไรมันย่อยืนย่อยืน ฮะ นี่ก็เป็นคนอยู่ข้างหลังดูพี่เลยนะ ย่อทำไมเนี่ย และนี่ก็คือ NPC ในชีวิตจริง1วัน
โอ้ตดโอ้ตด
อาจุมาก็คือ NPC 1ตัวที่ไม่สามารถพูดได้เหมือนคนปกติทั่วไป NPC ก็คือ non player สังเกตคือในเกมทั่วไป จะเจอว่ามี NPC คือคนที่แบบว่าเราต้องมารับ quest ไปกดคุยเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ซึ่งไอ้ตัวพวกเนี้ยมันจะโต้ตอบอะไรไม่ได้ นอกจากพูดประโยคเดิมๆซ้ำๆที่มันถูกเซตระบบมาแล้ว อย่างเช่น เห็นไหมเนี่ย มันจะสู้อะไรเราไม่ได้ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียด ไม่มีความกลัวไม่มีความเกลียด
อย่านะ <laughs>
ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น เฮ้ย เอาอะไร NPC เปล่า โอ้อะไรเพราะฉะนั้นคำสั่งทั้งหมดของวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ donate super sticker ต่างๆที่เราต้อง donate จ่ายตังค์ให้ NPC เท่านั้นถึงจะตอบโต้เราได้นะให้ดูแต่ละอย่างนี่ดัมเบลดอกกุหลาบอะไรวะเนี่ย GG ขี้ไมโครโฟนหัวใจหมวกหมาดอกทองไอติมผีถ้วยแก้วน้ำหอมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงผมจะสาธิตวิธีการเล่นกับ NPC ให้ดูนะครับสมมติผมเลือกอันนี้มาดัมเบล
ฮึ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 
เดี๋ยว มาคือ
โอ๊ยหล่นเขายากมากเลย
นะครับดัมเบล
ฮึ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 
ดัมเบล
ฮึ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 
ดัมเบล ทำไมแขนตอนแรกมันดู ยกเยอะกว่านี้ดิมันอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ ดัมเบล
ฮึฮึฮึ
มองอะไรของมัน มองอะไรวะ มองอะไร
อย่าให้หลุดเยอะได้ไหม
เริ่มภารกิจเป็น NPC หนึ่งวัน ลงไปข้างล่าง ใครมาตั้งโปรแกรม NPC ตัวนี้ ไป ชั้นสอง ดูที่ NPC จะลงบันไดยังไง นี่ เปมันสักหน่อย ไอเต็ม คูณ10
ไอศครีมยำยำไอศครีมยำยำไอศครีมยำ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 
เปเพิ่มเปเพิ่ม ดอกกุหลาบคูณ10
อู้ดอกกุหลาบอู้ดอกกุหลาบให้ชิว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 
เอามือมาดาดอกกุหลาบได้ไง อ่ะลองห้ามตอบโต้ดิเฮ้ย NPC ออน คาวบอยคูณ1
ฮีฮ่า
คาวบอยคูณ100
ฮี ฮ่า
ก็ได้อยู่นะ ไอ้คำแรกใช้ได้เลย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมีหัวเราะมีหัวเราะมีหัวเราะ GG คูณ100
จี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  จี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 
GG คูณ100
จีจี
ดัมเบลคูณ 100
ฮึ ฮึ ฮึฮึฮึ
ต้องจับไปนอกบ้าน ไปเจอผู้คน ดัมเบล100 ครั้ง ผมต้องพา ให้มันไปโดนรปภ.ตรวจหน่อยรู้สึกมันแปลกๆ มันใช่ท่าวิ่งอย่างนี้เหรอ ไปไหนหยุดก่อน หยุดก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่นะฮะ อันนี้เขาคือ NPC รู้จักไหมกำลังดังใน TikTok มากที่เป็น NPC เป็นหุ่นยนต์ ไม่รู้จักไหมเดี๋ยวสาธิตดูนี่ เลือกมาอันนึงเลยอันไหนก็ได้ ดอกกุหลาบเหรอดอกกุหลาบหนึ่งครั้ง
ฮูกุลาเฮชิว
ดูยังยังไม่เห็นเนี่ยดอกกุหลาบ100 ครั้ง
ฮูกุลาเฮ ชิว
เป็นไงรู้จักยัง NPC สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮู หมา ฮูหมา ฮู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ผมให้พี่ลองหยิบใบไหนก็ได้ครับข้างในอย่างละใบฮะ
อันนี้เหรอ
ครับ ดูสิครับว่าจะได้โดเนทอะไร
กลัวหนอน
หนอนไหนหนอน
นู่นเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย NPC ดูนะนี่คือ NPC กำลังฮิตมากในโลกโซเชียล ไอติมคูณ5
ไอศครีมเงาเงาไอศครีมเงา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 
นี่แหละครับสงสารพี่เขาจริงๆต้องมาดูอะไรดูดิดูลายมันดิเฮ้ยสวยจัดนี่คือหนอนที่จะกลายเป็นผีเสื้อนะทุกคน
ว้านอนว้านอน ว้านอน ว้านอน
เดินสิ เดินไปสิ
อยากช่วยหนอน
นี่ตัวใหญ่
เฮ้ย
โอ้ยเก่งจังเลย ก็เล่นได้ จับได้
เอาไปจับแล้ว
เล็บยาวหนอนโดนแทงแน่เลย
พี่รปภครับรู้จัก NPC ไหมฮะ NPC นะ เนี่ย NPC เป็นอย่างนี้นะพี่ถือนะถือไว้ก่อนนะนี่ผมจับให้ เดี๋ยวผมจับให้ไม่เป็นไรพี่ถือนะ พี่ถือนะ ไปแล้วกูได้จักรยานแล้วเว้ย อันนี้คือ NPC กำลังฮิตมากใน TikTok นะตอนนี้ ผมให้พี่เลือกมันคือการเลือกสติกเกอร์เพื่อเปย์ NPC พี่รปภเปย์ดอกทอง คูณ100
ว้าดอกทองลีลาวดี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 ดอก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 ลีลาวดีลีลาวดีลีลาวดี
ไม่ต้องตกใจเขาไม่ได้ด่าพี่ ทองไปไหนทองไปไหน
ดอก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 ทอง
เนี่ยครับคือ NPC พอเราไปเลยปุ๊บเขาจะแบบพูดตามระบบที่เขาถูกเซตระบบมาพี่พูดว่าดอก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 ทองแล้วหันมาทางพี่ไม่ได้บ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ลีลาบดีดอกดอกทอง ดอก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 ทอง
จริงๆฉันไม่ใช่บทนี้ฉันเป็นลีลาวดีเฉยๆแกใส่ดอกทองไว้ทำไม โอ้
โอ้อะไร หล่อไปได้ไง
โอ้ขี้ฟันโอ้ขี้ฟัน
ไม่ดูฟันตัวเองเลยอะดูเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไอ้ตรงกลางเนี่ยในหมู่บ้านอาจจะชิลไปเดี๋ยวเราไปบุกห้างกันเลยดีกว่า เฮ้ยสวัสดีครับ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม มาหมดเลยมาหมดเลย รู้จัก NPC ไหม NPC ที่อยู่ใน TikTok อ่ะ
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ครับ
ไหนทำท่าดูหน่อยมันเป็นยังไงมันเป็นประมาณไหน
ไอชิเลย มึงอยู่ TikTok บ่อยดิ
อ่ะไม่ต้องเกี่ยงกันนี่คือ NPC ใน TikTok เราต้องไป NPC เว้ยแล้ว NPC อ่ะมันจะตอบโต้เราเป็นระบบของมันอ่ะให้เลือกใบหนึ่ง
โอเคครับ
อ่ะยื่นให้เขาเลยครับไปครับไปหัวใจ
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอฉันรักเธอ
เฮ้ย
บอกเลย
มึงสุดยอดแล้วมาเลย
หัวใจ100 ครั้งหัวใจ100 ครั้ง
ฉันรักเธอฉันรักเธอฉันรักเธอ
ยังไม่ร้อยเลยครับนันนี้ประมาณ 15
ฉันรักเธอ
เอ้ย NPC วันนี้ไปดู II ครับ
พอแล้ว
อันนี้รู้จักนะ NPC เป็นไงนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ NPC กระโดดได้ด้วยเหรอ ฮะ เฮ้ยสวัสดีครับถ่ายอะไรเนี่ย รู้จัก NPC ใน TikTok กันไหม ฮิตมากใช่ไหมมันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว NPC TikTok หันทางนี้ครับหันทางนี้หน่อย ทักทาย
สวัสดี
เอาลงเอาลงเอาลงแขนยกเยอะไปปกติ NPC อ่ะเราต้องเปย์เขาใช่ไหมเขาถึงจะแบบว่าตอบโต้เราได้เฮ้ยเอาลงเหม็นเหม็นเหม็นเราเลือกมาอันหนึ่ง อ้าว น้ำหอมเอากี่ครั้ง เปย์น้ำหอม3 ครั้ง
ฟิตฟิต เหม็นฟิตฟิต เหม็น ฟิตฟิต เหม็น
เออมันก็เหม็นจริงแหละ เป็นไงใช้ได้ไหม NPC ตัวนี้รอดอยู่นะเอาเงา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  เจ๊รู้จัก NPC ไหมครับ อันนี้คือ NPC ที่แบบว่ากำลังดังมากจะแบบเป็นหุ่นยนต์ตอบโต้ไม่ได้ ผมให้เจ๊เอามาหมา เจ๊สั่งหมามา5 ครั้ง
อาฮู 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 อาฮู
เนี่ยครับ NPC เราแค่เปย์เขาเขาจะบอกเราเลยว่าเป็นตามระบบเขาจอยไหมจอยไหม เอาครับครับ แปะอะไรวะ
แกกลายเป็น NPC แล้ว
NPC เล่นโป้งแปะกันเนี่ยนะ
พี่อยู่กับพี่ ทุกคนตอนนี้ทัดกลายเป็น NPC แล้วนะกระโดด กระโดดสองรอบกระโดดแบบมาริโอ
เหมือนจะเป็นไส้ติ่งอะจะบ้าเดี๋ยว
แกเป็น NPC แป๊บเดียวเองนะพี่
ไส้ติ่งแตกจริง
แกเป็น NPC ไม่ได้หรอโอ้โหนะแกไม่เจ๋งเลยเฮ้ยจะว่าไหม
อะไร
เคยเห็น NPC ใน TikTok ปะ ใครอ่ะอ๋อนี่ NPC มาแล้ว นี่ เราสามารถเปย์ NPC ได้ว่าจะให้เขาทำอะไร สุ่มเลย ไอติมกี่ครั้งมีคูณ10คูณ100คูณ5
คูณร้อย
คูณ100
ครบแล้วครับ 100มันติดบั๊ก
คูณร้อยเหรอทำไมมันน้อยอ่ะ อ๋อติดบั๊กติดบั๊ก
ใช้เยอะ
เท่าไหร่กันนะ50 100คูณน้ำหอมคูณ10
โอ้หอมจังโอ้หอมจัง โอ้หอมจัง
เปย์ไหมไม่เปย์เขาไม่เปย์แกแล้วอ่ะพี่
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาแล้วไม่เอากูด้วย
นี่เป้าหมายใหม่เป้าหมายใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เคยเห็น NPC ที่อยู่ใน TikTok ที่ดังๆใช่ไหมอันนี้คือ NPC ของเราค่ะเราเปย์ได้เลย เขาเปย์กุหลาบ NPC นะคะเราจะให้อะไรเราจะให้คูณเท่าไหร่คะคูณ5คูณ10คูณ100
คูณ10ค่ะ
ดอกกุหลาบคูณ10
โอ้กุหลาบ โอ้กุหลาบ กุหลาบ
ลองไหมลองไหมอ่ะ
แม่ยังไม่หยุด ได้ทีเดียวไง
เขาให้หัวใจเอาคูณเท่าไหร่คะ
เอาคูณร้อย
หัวใจคูณ100
ฉันรักเธอ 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 ฉันรักเธอ
น้องเขินแล้วเนี่ย
จะคูณ1,000เลยไหมล่ะ ขอบคุณครับ
เปย์อีกไหมคะเปย์อีกไหมคะไม่เปย์หรอ
ขอก่อน ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย NPC
บ๊ายบายครับ
เป้าหมายใหม่
ผมหมายอ่ะ
เป้าหมายวิ่งหนีเราทำไมอ่ะ เคยเห็น NPC ที่อยู่ใน TikTok ไหมคะ อันนี้เป็น NPC ที่แบบว่าหลุดมาจากใน TikTok มาอยู่ในชีวิตจริง ให้ลองสุ่มว่าเราอยากเปย์ NPC ตัวนี้ด้วยอะไรคะ จีจี คูณเท่าไหร่ดีคะคูณ5คูณ10คูณ100
ร้อย
คูณ100
จีจี จีจีจี จุ๊บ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 
เหนื่อยไหม
หลังเคล็ดแล้วอ่ะ
เอาไหมเอาไหมลอง
ไม้
เอาคูณเท่าไหร่คะ
มีเท่าไหร่บ้างฮะ
50 101
50
อีดอกทองอีดอกทองอีดอกทองอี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 ดอกทองอีดอกทองอีดอกทองอีดอกทอง
เป็น NPC ที่น่ากลัวมากทำไงดีเป็นไงอยากเปย์อีกไหมคะ
สุดยอดเลยค่ะแบบนี้
สุดยอดเลยใช่ไหม
พร้อมเปย์เลย
เฮ้ยสุดยอดเขาไปเปย์ต่อใน TikTok
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
FC นะคะ
เดี๋ยวเราจะพานางไปกินข้าวนะไม่รู้ว่าเวลา NPC เขาได้กินข้าวเนี่ยเขาต้องกินทิปไงเขาจะกินยังไง กระโดดมาริโอหนึ่ง มาริโอกระโดดสองรอบ งง วันนี้เดินไป
สวัสดีครับ
น้ำ ข้าว ไม่เจ๋งเลยมันต้องมีแบบ อย่างนี้ก่อน
น้ำ
น้ำ
ข้าว
ข้าว ยำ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 
แอปเก่งแอปเก่งแหม เรื่องแอปขอให้บอก
พี่เคยเห็น NPC ที่แบบดังๆใน TikTok ปะ อันนี้คือ NPC ตัวนั้นหลุดออกมาค่ะอันนี้จะให้จับให้เปย์เขาลองสุ่มดูว่าจะได้เปย์อะไร ได้ร้องเพลงคูณเท่าไหร่ดีคะ คูณ5
ยังดีที่ไม่ได้โกรธกันเพราะเรามาบ่อยเลยกันที่นี่ ไมโครโฟน โอ้แหว โอ้แหว เกรงใจลูกค้าเลยกัน
อันนี้คูณ5แล้วเหรอ
อู้อันนี้อู้อันนี้ อู้อันนี้ อู้อันนี้ เขาจะไล่กูออกจากร้านแล้วพี่ให้ทำอะไรเนี่ย NPC เอาอะไรอ่ะสั่งไหมอ่ะ เอาอะไรเอาเหมือนทุกที่ไหม NPC เอาอะไร นี่ชาบู มึงดูนะคนรับออเดอร์ก่อนนะรอมึงนานแล้วนะ ยังอีกยังอีก
NPC ทำอะไรไม่ได้
เป็น NPC ก็ดีเหมือนกันนะ ชามะลิ ชามะลิ ใครเป็น NPC วะเนี่ย จากน้ำจิ้มใหม่ขอแบบนี้เป๊ะ NPC ต้องฉลาดนะคือเห็นรู้เลยใช่ไหมเราบอกว่าเตอร์ต้องรู้เรื่องใช่ไหม รู้เรื่องไงนะ โอเคหางานมาให้เพิ่มละ อ่ะเลือกอันหนึ่งครับเอาไหน มี เขาเลือกหมามา หมา50 ครั้ง
อะฮู อะฮู
อ้าวผู้แรกนี่เดินหนีไปแล้วนะทำอะไรลงไปเนี่ยรู้ตัวไหม ฮะ เอาให้เหมือนน้ำจิ้มให้เหมือนของเขาเป๊ะ หมุนไปหมุนมาไป
ว้าวเนี่ยเงี้ยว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 
เฮ้ยผิดแล้ว ผิดแล้ว ทำไมถึงกิน ดูด ว้าวเนื้อแล้วดูด
ว้าวเนี่ย
ให้ทำอะไรก็ทำกินนี่เอาต้ม อะไรแล้วอยู่ดี NPC มาแตะได้ไง
เขาเป็น NPC 100 ครั้ง
หมอกูทำงานแล้วนะ
กินผัก100 ครั้ง
งูผัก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  NPC ไป ไมโครโฟนร้องเพลง10 ครั้ง
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ท่อนพีคไปไหน
NPC ร้องได้แค่นี้
และนี่ก็คือการใช้ชีวิตแบบ NPC 1 วันนะครับทุกคนถ้าเกิดใครอยากดูต่อนะครับตามไปดูที่
ชาบูยำยำยำ
TikTok namnung.p นะฮะไปลองดูที่ TikTok อันนั้นได้จนมาจะไลฟ์เป็น NPC ให้ทุกคนดูแล้วทุกคนก็มาเปย์ได้จริงๆนะฮะ อยากเห็นความเพี้ยนของมันก็มาดู
วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เป็นไรอะตะคริวเหรอ NPC กินชาบูก่อน
ชาบูเยี่ยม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  เดี๋ยวโดนมากไปเร็ว ไปไปไปพร้อมกัน บ๊ายบาย
ใจเขานิ่งมากเลยใหม่ Oppa and Ajumma มีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นเคสใส่กวนอบ 15 นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ